พวกเราหลายคนคงเคยสงสัย และมีคำถามในใจว่า ทำไมชีวิตของเรานั้นถึงได้ยากลำบากเสียเหลือเกิน ทำอะไรก็มีอุปสรรคไปหมด แต่ทำไมคนอื่นทำอะไรก็ราบรื่น ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มาหาคำตอบจากคลิปนี้กัน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า ชีวิตของคนเรานั้น ถ้ามีบุญมากอุปสรรคก็จะน้อย แต่ถ้ามีบุญน้อย อุปสรรคก็จะมาก ชีวิตของเราเปรียบเหมือนกับเรือที่แล่นอยู่ในน้ำ บุญก็เหมือนน้ำ ถ้ามีน้ำมาก เรือก็แล่นได้สะดวก ไปถึงจุดหมายได้เร็ว แต่ถ้ามีน้ำน้อย เรือก็แล่นได้ช้า หรืออาจจะแล่นไม่ได้เลย หนำซ้ำอาจจะชนกับสิ่งกีดขวางที่อยู่ใต้น้ำ ทำให้เรือแตกหักเสียหายได้ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือ เราจะต้องเติมน้ำเติมบุญให้มากๆ เพื่อให้นาวาชีวิตของเรานั้นแล่นได้สะดวกอย่างไร้อุปสรรค มาสั่งสมบุญทุกวันกันเถิด ทั้งทำทานรักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จ สมดังพุทธพจน์ที่ว่า สุขโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ และแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานด้วยนะ ขอเจริญพร